ชีน่าขยับหัว <laughs> อันนี้คือนับปะมิลลี่ก็ขยับหัวเช่นกันนะคะ มีหลายคนขยับหัวและส่ายหน้ามากๆเลย <laughs> นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน แต่เธอขยับหัว จี้นะคะ เออ นี่
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบยิงไก่บู และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาน้องๆ FC นะคะ มาเล่นด่าน Red Light Green Light ใน Squid Game Season สองนั่นเองค่ะ เย้จริงๆซีซั่นหนึ่งก็มีแหละ แต่ว่าพี่ริต้าไม่ได้มาทำคลิปไงตอนนั้น เราก็เลยยังไม่ได้มาเล่นด่าน Red Light Green Light กันในนี้เลยนะคะ แล้วก็พี่ริต้าเนี่ยได้ลงที่พี่ริต้าเล่น Mingle ใน Brookhaven ไปแล้วกระแสตอบรับดีมาก พี่ริต้าเลยรู้สึกว่าเราต้องมาเล่นด่าน Red Light Green Light และด่านอื่นๆใน Brook กันบ้างแล้วนะคะ แล้วใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ ไอ จี พี่ริต้านะริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้งสิบเอ็ดสีด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งสีขาวและดำมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และจะได้สิทธิ์ดูรับ add ใน Roblox กับริต้าไปด้วย ใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักด้วยนะคะ ซิงเกิลแรกของพี่ริต้าสามารถฟังได้ที่หน้าช่อง YouTube พี่ริต้าเลยนะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆที่จะมาร่วมเล่นกับเรานะคะ ก็มีพี่หน่วงนะคะ ไอรีนชินะฮาจุง อ้อนจินนี่จูจี้ข้างบนก็จะมีออร่าอารินน้ำหนาวน้องมีนแล้วก็แคทเทนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มจากการลักพาตัวน้องๆก่อนนะคะ ไปที่ที่น้องๆไม่รู้จักนั่นเอง ซึ่งน้องๆก็น่าจะรู้จักแหละ <laughs> ทำให้ดูมีอะไรหน่อยนะคะ ให้ดูมี story หน่อยนะคะ เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะพาน้องไปเล่นที่ไหนดี ตึ้งตึงจริงๆพี่ริต้าอยากเล่น จริงๆอยากเล่นบนหลังคา แต่ว่าไม่รู้ว่าที่จะน้อยไปไหมอะทุกคนว่าที่ที่น้อยไปไหมพี่ริต้าว่าที่ก็โอเคนะ มันก็ยาวๆอยู่นะ เฮ้ยแต่ว่าในนั้นเขาแบบเล่นกันบนเกาะปะแต่ว่าเกาะมันจะไม่ค่อยเรียบไหม ถ้าเกาะมันจะแบบมันจะไม่ค่อยเรียบอะพี่ริต้ามีความรู้สึกเกาะมันจะสั้นๆด้วยนะคะ เอ๊ะหรือมันมีเกาะแบบยาวๆ นั้นไปบนหลังคากัน แปลกแหวกแนวแหวกใหม่นะคะ <laughs> เล่น Squid Game บนหลังคา เย่ฮ่าฮ่าฮ่าตึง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 คือพี่ลิต้านะ everything jingle bell ทุกอย่างนะคะ ล้วนมาจัดบนหลังคาตลอดเวลา all the time every time I see you โอเค เราจะมาจัดบนหลังคากัน ไม่รู้น้องๆรู้ไหม ไม่รู้หรอกคะพี่ลิต้านั่น แล้วก็โดดไม่ถึงด้วยนะทำเซียนเหมือนเรียนมากระโดดตกลงมาหน้าแตกเลยเรา เดี๋ยวเราจะจัดสถานที่กันนิดหน่อยนะคะ จะได้เหมือน Squid Game ซีซั่นสองนะคะ หรือซีซั่นหนึ่งนั่นแหละ มันก็เหมือนกันทั้งสองซีซั่นนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ลานนะคะ ที่เราจะเล่นเกมกันแล้วนะคะ นี่ อันนี้นะคะคือสถานที่ที่เราจะเล่นเกมกันนะคะ ซึ่งก็มีต้นไม้ของพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ลานนะคะของผู้เล่นนะคะ ผู้เข้าแข่งขันที่จะต้องมาเสี่ยงตายกันในเกมนี้นั่นเองนะคะ แล้วถ้าเกิดใครหยุดไม่ทันพี่ริต้าเห็นใครขยับ คนนั้นก็จะต้องออกจากการแข่งขัน แล้วก็ออกจากแบบนี้ไปเลย <laughs> ล้อเล่นนะคะ โอเค แล้วก็กฎกติกาคือห้ามวิ่งนะคะ แล้วก็อันนี้คือพี่ริต้านั่งอยู่ถูกปะอ่ะกฎกติกานะคะ ก็คือนี่นะคะพี่ริต้าจะยืนอยู่บนต้นไม้อย่างนี้ แปลว่าน้องเดินได้ ถ้าพี่ริต้าเดินพี่ถ้าพี่ริต้ากระโดดลงมาเมื่อไหร่แบบนี้ ฟึบปึ๊บ แล้วก็มองไปที่น้องๆ ถ้าพี่ริต้าเห็นใครขยับ คนนั้นตุย ฮ่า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 แบบนี้นั่นเอง พี่ริต้าถือลูกโป่งเพื่อให้น้องเห็นนะคะ เนื่องจากว่าน้องอยู่ค่อนข้างไกลจากพี่ริต้านะคะ น้องๆอาจจะไม่เห็นพี่ริต้าได้ แต่ว่าพอมีลูกโป่งแล้วทำให้น้องเห็นพี่ริต้ามากขึ้นก็โอเคค่ะ โอเคนะ ไม่รู้ว่าน้องๆพร้อมหรือยัง เดี๋ยวเรามาแนะนำผู้เข้าแข่งขันกันนิดนึงนะคะ นี่น้องมิลลี่นะคะ พี่หน่วงอาลิน น้องก้าว น้องอ้อน น้องจูจี้ ยี่หวา ออร่า น้องชินะ น้องฮักจังจินนี่ มีนไอรีนน้ำหนาว แล้วก็แคทเชนนั่นเองนะคะ นี่แทบจะ <laughs> แทบจะต้องใช้กล้องส่องนาไกลโคตรตลกเลยทุกคน มา ทุกคนพร้อมไหมมาแล้วลูกจ๋าช่วยโกโกวาที่อยู่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือนิซึนิดา พร้อมไหมคะ ทุกคนพร้อมไหมดึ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 มร้านนี้สวยมาก ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เตรียมตัว อย่าเพิ่งนะยังไม่เริ่มนะ ถ้าพี่ริต้าบอกเริ่มแล้วค่อยเดินนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม เอ้าพี่ริต้าเผลอแล้ววะ เอาพี่ริต้าลงมาแล้วอ่ะ เอ้า เอ้า เผลอโดดลง <laughs> พี่ริต้าเผลอกระโดดลงมานะคะ เมื่อกี้ตื่นเต้นจัดนะคะ ก็เลยเผลอกระโดดลงมา แล้วน้องก็คือพี่ริต้ากระโดดลงมา น้องก็คือไม่มีการหยุดใดๆ งงมากเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว โอเค เตรียมตัว เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โกโกวาโกชีเพียซึมิดา ปุ๊บ ดูสิ มีใครขยับไหม มีใครขยับไหม ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีใครขยับ <laughs> ยังไม่มีใครขยับนะคะ ตอนนี้น้องจินนี่นะคะ ค่อนข้างที่จะรั้งท้ายอยู่นะคะ ต้องรีบๆแล้วนิดนึงนะคะ ข้างหน้าก็คือไม่มีใครขยับเลยเหรอ โอ้โห Amazing Thailand ไปหาอาจารย์มาก อ้าว น้องชินะ ชินะขยับหัว <laughs> อันนี้คือน้ำปะมิลลี่ก็ขยับหัวเช่นกันนะคะ มีหลายคนขยับหัวและใส่หน้ามากๆเลย <laughs> นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน แต่เธอขยับหัว โอเค ผ่านค่ะ โอเค พี่นิต้าจะกลับไป ต่อค่ะ โกโกวาโกชีเพียสุบิดา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ้าว ข้างหน้านะคะ พี่ริต้าว่าข้างหน้านะคะ จูจี้นะคะ จูจี้ พี่ริต้าว่าพี่ริต้าเห็นจูจี้นะคะ จูจี้ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ริต้าเห็นจูจี้นะคะ เออ อืม จูจี้ได้ออกจากเกมเราไปแล้ว ออกจากแบบไปเลย จูจี้ตกรอบ มันค่อนข้างสั้นเนาะ โอเค เอาใหม่มา เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวนะ อย่างนะยัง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  ชินะ ชินะ ชินะตกรอบนะคะ เนื่องจากพี่ริต้าเห็นชินะนะคะ อ้าว น้ำหนาว น้ำหนาวถือฮิปโปนะคะทำให้เคลื่อนที่นะคะไหนดูซิมีใครขยับอีกไหม อยู่ดีๆไม่ว่าดีนะคะ ถือฮิปโป นิ่งไว้ <laughs> ทุกคนต่างบอกนิ่งไว้ฉันเคยผ่านไอเกมนี้มาก่อน นี่ นี่นะคะ นี่คือผู้ตกรอบทั้งสามคน เอาน้ำหนาว เอือเธอมาทำให้ม้าลาย โอเค ตกรอบนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ โกโกวาโกชีเพียใครขยับไหม ใครขยับไหม ดื้อดื้อ ดื้อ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  ดื้อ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 โอเค ไม่มีใครขยับนะคะ เตรียมตัวถ้าพร้อมแล้ว อย่าเพิ่งเลิกลักกันนะฮะ โกโกวาโกชีเพียสุบิดา ดูสิ นิ่งไว้นะคะ นิ่งไว้ หัวก็ข้ามขยับนะคะ นิ่งไว้ อ๋อ มันขยับเองค่ะ มันเป็นระบบของ Roblox ค่ะ โอเค ถือว่าได้อยู่นะคะ ต่อไปเราได้ผู้เข้ารอบมาหลายคนแล้วนะคะ โกโกวาโกชีเพียสุบิดา เหลือสองคนนะคะ เหลือสองคน เหลือสองคนเท่านั้นนะคะ สองคนนี้ นี่ เราต้องกดดันน้องนะคะ สองคนนี้จะมีคนตกรอบหนึ่งคนค่ะ ใครเข้าทีหลังตกรอบช่วยกันดูด้วยนะคะ อันนี้คือการกดดันนะคะ ระหว่างพี่หน่วงและน้องจินนี่นะคะ ต้องมีคนตกรอบหนึ่งคน มาโกโกวาโกชีเพียสุบิดา พี่หน่วงตกรอบค่ะ คนสุดท้ายของเรานะคะ เอออ้าว ไปจุดเกิดเลยเหรอ <laughs> พี่หน่วง โอเค เราได้ผู้เข้ารอบมาแล้วนะคะ ยินดีกับผู้เข้ารอบด้วย มา รอบสองค่ะ รอบสองอาจจะต้องมีการความเข้มข้นขึ้นนิดหน่อยนะคะ รอบสอง คนตกรอบแล้วห้ามเล่นนะคะ อ๋อ คนตกรอบจะมาเป็นผู้คุมนะคะ เป็นผู้คุมเกม ดูว่าใครขยับนะคะ ช่วยเป็นหูเป็นตาให้พี่ริต้านะ ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอคนตกรอบเปลี่ยนชุดสักพักนะคะ โอ้โห นี่ มีการซ้อมยิงปืนด้วย ซาดิสมากเลย เอฟ ซี แล้ว <laughs> พร้อมไหมฮะ นี่พี่ริต้าจะได้ไม่ต้องถือปืนนะคะ เล่นอะไรกินอะไร ขอเปลี่ยนตำแหน่งของเก้าอี้ดีกว่า พี่ริต้าว่า นี่ พี่ริต้าเปลี่ยน location นิดหน่อยนะคะ เนื่องจากนั่งตรงต้นไม้มันดูมองไม่ค่อยเห็นนะคะ พี่ริต้าจะนั่งตรงนี้แทนแล้วเดินลงไป เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัว เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัว เตรียมตัวนะ เอ้ย <laughs> อย่าเพิ่งเดินมาสิคะ พอพี่ริต้านั่งเก้าอี้แล้วเริ่มได้เลยนะคะ มา ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมนะ ฮึบ โกโกวาโกชีเพียซึมิดา หยุด ใครขยับไหม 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 น่าจะเห็นจากตาที่แล้วนะคะ ว่าผลของการเข้าช้าเนี่ย ก็คือจะต้องมีคนตุยหนึ่งคน คนที่เข้าช้าที่สุดจะต้องตุยนะคะ โอเค ตอนนี้เรามีผู้คุมด้วย ผ่านนะคะ อย่างนี้ถือว่าผ่าน ไม่มีนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เริ่มดีไม่มีค่ะคุณท่านลิต้า นี่ผู้คุมมีการแจ้งด้วยนะคะ โอเคต่อ โกโกวาโกชีเพียซึมิดา มีไหมฮะ มีใครขยับไหม หยุดอย่าขยับอย่าขยับนะฮะเช็คก่อนนี่ทำไมน้องๆเก่งกันจังไม่ขยับกันบ้างเลยเหรอ ผู้คุมค่ะผู้คุมค่ะอย่าบังค่ะพอดีมองไม่เห็นเออจริงด้วยผู้คุมบังนะคะมองไม่เห็น
โอ๊ยตายแล้วฉันลืมเดินนะเนี่ยจะไปถึงทันไหมเนี่ยงานนี้เป็นคนสุดท้ายตกรอบชัวร์
เอาแล้วทุกคนต้องเร่งรีบแล้วนะคะไม่งั้นคุณจะไปไม่ถึงไม่ทันนะคะโอเครอบนี้ไม่มีนะคะรอบต่อไปโกโกวาโกชีเพียสบีดาใครขยับไหมยังไม่มีใครขยับนะคะเนี่ยรอบนี้นี่กะจะไม่มีคนตกรอบเลยนะคะเนี่ย มันท่าจะง่ายเกินไปแล้วนะคะในเกมนี้เดี๋ยวพี่ริต้าจะต้องเปลี่ยนนะคะเพิ่มดีกรีความยากแล้วพี่ริต้ารู้สึกอย่างนี้มันอาจจะง่ายไปถ้าพร้อมแล้วรอบสุดท้ายนะคะโกโกวาโกชีเพียสบีดาวู้มิลลี่ค่ะ มิลลี่ มิลลี่ตกรอบโอ้โหยิงสนั่นเลยอ้าวตอนนี้เหลือแค่ยี่หวากับจินนี่นะคะเพราะฉะนั้นรู้เลยว่าใครจะคนตกรอบคนต่อไปนะคะต้องยี่หวาแน่นอนนะคะสองคนนี้จะมีคนตกรอบหนึ่งคนสองคนนี้จะมีคนตกรอบหนึ่งคนแน่นอนนะคะถ้าพร้อมแล้วโกโกวาโกชีเพียสบิดาอ้าวไม่มีใครเดินเลยอะไรวะเนี่ยเอาไปถ้าพร้อมแล้วโกโกวาโกชีเพียสบิดายี่หวาค่ะยี่หวาตกรอบนะคะโอ้โหเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวมาก เอ้ยดูหาท่าสลบไม่เจอพี่ลิต้ารอหนูแป๊บนึงนะโอเคสลบเรียบร้อย โอเคตาต่อไปขอเพิ่มดีกรีความยากค่ะเนื่องจากว่าเดินปกติอ่ะมันง่ายไปนะคะพี่ริต้ารู้สึกโอเคเดี๋ยวตาต่อไปนี้นะคะเหลือผู้รอดชีวิตกี่คนเนี่ยหกคนเนาะหกคนครั้งนี้จะเพิ่มดีกรีความยากนะคะนี่เกมใหม่พี่ลิเกมใหม่นะคะสร้างโดยพี่ลิต้าโอเคค่ะกติกานะคะคือทุกคนเนี่ยจะถือรถเข็นทุกคนถือรถเข็นนะคะแล้วทุกคนจะเดินเหมือนเดิมโกโกวาโกชิพี่เซมิดาเหมือนเดิมแล้วถ้าเกิดระหว่างที่น้องๆเดินเนี่ยแล้วน้องไปตกอยู่บนรถเข็นใครนะคะน้องสามารถน้องมีสิทธิ์ที่จะกระโดดออกจากรถเข็นคนนั้นได้แต่ถ้าพี่ริต้าหันมาและเห็นน้องกำลังกระโดดออกจากรถเข็นพอดีคนนั้นตุยหรือถ้าน้องโดนเข็นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดน้องไม่กดออกแล้วพี่ริต้าหันมาแล้วพี่ริต้าเห็นน้องอยู่บนรถเข็นใครคนนั้นก็ตุยอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นสู้ๆนะจ๊ะโอเคค่ะนี่โอ้โหผู้คุมมิลลี่กับชีนะนะคะส่องจะเป็นมือ sniper นะคะส่องทางไกลยิงนะคะน่ากลัวมากมาถ้าพร้อมแล้วโอเคถ้าพี่ริต้านั่งคือเริ่มได้เลยนะคะพร้อมไหมโอ้โหฝั่งนั้นยังวุ่นวายกับรถเข็นกันอยู่เลยนะคะตานี้พี่ริต้าว่าชุลมุนชัวร์ดูจากสภาพแล้วแต่ทุกคนจะต้องถือรถเข็นนะคะแล้วทำไมเฮ้ยคนเข้ารอบเยอะนะคะเมื่อกี้ยังมีแค่หกคนนะพี่ริต้างงมากถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะมาโกโกวาโกชีเพียสมิดาหยุดอ้าวยังไงยังไงยังไงอลินนะคะอลินอ้อนอลินอ้อนนะคะอลินอ้อนอลินอ้อนจินนี่นะคะอลินอ้อนจินนี่นี่ค่ะตรวจจับการเคลื่อนไหวนะคะอลินอ้อนจินนี่ฮ่าฮ่าฮ่ากรี๊ดนี่นะคะตุยไปแล้วสามคนนี่แหละเกมมาถึงจะสนุกขึ้นนะคะพอมีรถเข็นเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวนะคะไปโกโกวาโกชีเพียสมิดาหยุดตกรอบคนนี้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 ตกรอบออร่าค่ะ ออร่าตกรอบเพราะว่าพี่ริต้าหันมาได้เห็นว่าเคลื่อนไหวนะคะต่อไปนะคะโกโกวาโกชีเพียสุมิดาหยุดเอ๊ะ เอออันนั้นไม่เกี่ยวใช่ไหมอะแคปเทน พี่ริต้าเห็นแคปเทนขยับคิดว่าเนียนใช่ไหม เห็นแคปเทนขยับนะฮะเออโอ้โหตอนนี้เราได้สูญเสียผู้เล่นไปหลายคนมากโอ้ my god ผู้เล่นศูนย์หกเจ็ดไม่นะว้ามาค่ะเหลือกันแค่หนึ่ง สอง สาม สี่คนเท่านั้นนะคะโกโกวาโกชีเพียสมิดาพี่ริต้าเห็นพี่หน่วงขยับนะฮะพี่หน่วง พี่หน่วงตุยค่ะสรุปเหลือแค่น้องมีนนะคะเนี่ยเหลือแค่น้องมีนนะคะมาลุ้นกันว่าน้องมีนจะรอดไหมโอ้โหด่านนี้ทำให้สูญเสียผู้เล่นไปเยอะเลยนะคะโกโกวาโกชีเพียสมิดาโอเคน้องมีนรอดค่ะโอเค รอดชีวิตกี่คนคะเราจะหาหนึ่งเดียวที่ชนะเท่านั้นตอนนี้พี่ริต้าจะเพิ่มดีกรีความยากเข้าไปอีกนะคะถ้าไม่ยากนี่ไม่สมกับเป็นช่องพี่ริต้าแน่นอนนี่นะคะเราจะเพิ่มดีกรีความยากเรียกได้ว่าน้องๆต้องมีเสียวไส้กันบ้างฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้คือกับดักนะคะน้องจะมาเดินเดินปกตินี่มันไม่ได้แล้วนะคะอันนี้มันสควิดเกมซีซั่นสองแล้วนะคะ จะต้องมีอุปสรรคกันบ้างนะคะ นี่นะคะกติกานะคะรอบเรียกว่าเหมือนจะแทบชิงชนะเลิศนะคะคือพี่ลิต้าหันมาน้องต้องไม่นั่งค่ะทุกคนต้องยืนนะคะต้องยืนไว้ ถ้าหันมาแล้วใครนั่งอยู่คนนั้นแพ้ไปเลยค่ะตอนนี้เหลือผู้เล่นสี่คนนะคะ รอบสี่คนสุดท้ายมาเตรียมตัวนะคะมาเรามาดูกันดีกว่าว่าสี่คนที่เหลือมีใครบ้างมีน้องมีนไอรีนนะคะน้องก้าวแล้วก็น้องฮักจังนั่นเองนะคะสู้ๆนะคะสี่คนสุดท้ายถ้าพร้อมแล้วโกโกวาโกชีเพียสมิดาหยุดอ้าวใครนั่ง ไอรีนและน้องก้าวนะคะอ้าวไอรีนก้าวตกรอบค่ะ ว้าด่านนี้นี่มันโหดเหี้ยมอำมหิตและทารุณ น้องก้าวนะคะ โอ้โหเสียง โอ้โหเสียงหนูหนูตุยไม่ได้ค่ะเพราะหนูนั่งอยู่เหลือผู้รอดชีวิตสองคนนะคะเหลือฮักจังกับมีนนะเหลือฮักจังกับมีนนะคะคืออย่าว่าแต่เขาเลยพี่ริต้ายังเดินลำบากเลย <laughs> เดินริมๆมาแล้วกันถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะคะรอบสองนะคะผู้คุมหลบนะคะโกโกวาโกชีเพียสมิดาหยุดได้นะคะสองคนนี้ถือว่ายังรอดอยู่นะคะยังรอดอยู่โอเคค่ะยังรอดอยู่ถ้าพร้อมแล้วต่อนะโกโกวาโกชีเพียสมิดาหยุดโอเคถือว่ายังได้อยู่น้องบอกไม่เห็นพี่ลิต้าผู้คุมหลบหน่อยผู้คุมบังพี่ลิต้าหมดเลยค่ะต่อนะโอเคต่อนะคะถ้าพร้อมแล้วโกโกวาโกชีเพียสมิดาหยุดยังรอดอยู่โอเคยังรอดอยู่นะน้องมีนและน้องฮักจังยังรอดอยู่นะคะต่อนะคะต่อนะคะโกโกวาโกชีเพียสมิดาหยุดนี่โอ้โหคล่องมากอ่ะโอ้โห สองคนนี้อย่างตึงอะตัวตึงมาก โอ้ my god ไปต่อนะต่อนะโกโกวาโกชีเพียซึมิดาหยุด โอ้ยฮักจังฮักจัง โอ้ไม่นะฮักจังโอ้ยเหลือมีนนะฮะเป็นผู้ชนะไปเลย เย้มีนเป็นผู้ชนะค่ะโหตึงมากเรียกว่าผ่านมาหลายด่านมากๆหาภูไม่เจอสุดยอดนี่นะคะโอเคภูตื้อดื้อดื้อดื้อยินดีด้วยค่ะ คุณคือผู้รอดชีวิตนะคะกับเกมมหรภัยอันนี้นั่นเองต้องเรียกว่าเกมมหันตภัยโอ้โหตึงมากโอเคโอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นโกโกวานะคะเล่นไลกี้ไลแบบเวอร์ชันพี่ริต้าเองนะคะในเมือง Brookhaven อาร์ พี นั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก ไอ จี rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok ฝาก ไอ จี แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat ด้วยนะคะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปไว้ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้งสิบเอ็ดสีด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเจอริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งสีขาวและดำนะคะมีของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และจะได้สิทธิ์ดูรับแอดใน Roblox กับริต้าไปด้วยใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะแล้วก็ฝากเพลงมีไว้ให้รักด้วยนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าฟังได้ที่หน้าช่องพี่ริต้าเลยโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายโกโกวาโกชีเพียซึมิดา